วันนี้เรามาชมกันนะครับ ผมจะแนะนำในตัวให้ชมว่าตัวนี้รุ่น Ranger เอ็กซ์ แอล ที คันนี้ยก สาม นิ้วนะครับ มาในพร้อมชุดกันชนหน้าเหล็กแฮมเมอร์ พร้อมตัวม้าสีแดงครับ ตัวอื่นนะครับ ตัวนี้คือหนึ่งฝากระโปรงหน้านะครับ เราจะติดเป็นแบบเต็มบานก็คือฝากระโปรงเป็นรูปม้าตัดสีดำแดงครับผม แล้วก็มาเป็นกระจังม้ารุ่นใหม่พร้อมไฟเลยนะครับ ตัวนี้จะมีไฟสามจุด อ่าจะเป็นไฟสีเหลือง พร้อมม้าสีแดงครับ จุดต่อมาไม่พอนะครับ เราก็ทำอีกครับ ก็คือเป็นไฟแนวมัดแต่งพร้อม daylight ใบพัดสามขีดครับผม จุดนี้ แล้วก็ใส่ใจลูกค้าละเอียดคันนี้มาในกันชนหน้าเหล็กแฮมเมอร์นะครับ พร้อมทำแขวงสีแดงด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็มาตัวนี้ในแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว ครับผม เป็นยาง สามสิบสามคูณหนึ่งจุดสองห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ แอล ที ครับ หรือว่า ออฟเซ็ตลบสามสิบ แล้วก็มาในเปลี่ยนปีกนก ยกสูงขึ้นเป็นตัวของ Profender นะครับ แล้วก็พร้อมโช้คคู่หน้า อ่าเนี่ยครับ แล้วก็มาชมรอบคันด้านข้างครับว่าเราแต่งอะไรมั่ง ตัวนี้เราก็ใส่เข้าไปในเป็นสติกเกอร์ รูปม้า วิ่งกระโดดในข้างคันนะครับ อ่า สวยมากครับผม แล้วก็เพิ่ม roll bar กระบะราวหลังคาเข้าไปนะครับ ข้างหลังมาชมนะครับว่า อ่า เราก็ใส่กันชนเหล็ก อ่า พร้อมปากบอลหูลากนะครับ แล้วก็ห่วงลาก คันนี้ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายของแบบ แอล อี ดี สีแดงเหลืองนะครับ พร้อมเปลี่ยนโช้คหลังเป็นชุดของ Profender เหมือนกันนะครับ อ่า โช้คหลัง Profender พร้อมก้านยกนะครับ คันนี้ยกสามนิ้วนะครับ สวยมากเลย แล้วคราวนี้เรามาชมรอบคันดูนะครับว่า อ่ารอบคันเป็นยังไงมั่งนะครับ คันนี้แมสมากครับ เหมาะสำหรับสายลุย แบบโหดโหหล่อๆเลยนะครับ ตัวนี้ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที
Everything sucks. Just kidding. Everything is better than it used to be. I didn't write a song about my ex today.
สวยหล่อขนาดไหนลองชมนะครับ
Oh wait. Um,
คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ
but I called my friends and I told them we should hang out if it
Everything sucks.
makes sense, 'cause I.